สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ น้องๆลูกๆหลานๆที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อ เข้ารับการฝึกอบรมนายสิบตำรวจ ในส่วนของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 ถึง 9 รวมทั้งนครบาลและ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นะครับ น้องๆครับสำหรับท่านที่ยังไม่ผ่าน ท่านที่ยังไม่ได้ไปต่อนะครับ ผมมีข้อมูล เกี่ยวกับการสอบนายสิบตำรวจรุ่นที่ 2/2564 ที่ผ่านมานะครับ ขออนุญาตไล่เรียงตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 9 รวมทั้งนครบาลและ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ภาค 1 ปีนี้รับ 870 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 1,560 ไม่ผ่านความสามารถเฉพาะตำแหน่ง เช่น วิ่งว่ายน้ำ ตรวจโรคสัมภาษณ์เป็นต้น จำนวน 412 ประกาศรายชื่อสำรอง 278 และ มีน้องๆที่มีคะแนน สำรองนะครับเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง 126 ท่านด้วยกัน ภาค 2 รับ 530 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียนจำนวน 954 ไม่ผ่าน ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 296 ประกาศรายชื่อสำรอง 128 และมีน้องที่โชคดีได้เลื่อนจาก คะแนนสำรองขึ้นเป็นตัวจริง 109 ท่านด้วยกัน ภาค 3 รับ 770 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 1,386 ไม่ผ่านภาคความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 363 ประกาศรายชื่อ ผู้ที่ติดสำรองนะครับ 253 และมีน้องๆนะครับที่โชคดี ที่มีคะแนนตัวสำรองเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง 93 ท่านด้วยกัน ภาค 4 รับ 560 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียนจำนวน 1,000 มีผู้ไม่ผ่านภาคความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 99 ประกาศรายชื่อสำรอง 141 และมีน้องๆที่คะแนนสำรองเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง 114 ท่านด้วยกัน ภาค 5 รับ 700 อัตรา ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 1,190 ต่อมามีผู้ไม่ผ่านภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 412 ประกาศรายชื่อผู้ที่ติดสำรอง 180 และมีน้องที่โชคดีที่สอบได้คะแนนตัวสำรองเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง 107 ท่านด้วยกัน ภาค 6 รับ 780 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 1,400 คน ไม่ผ่านภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 406 คน ประกาศรายชื่อสำรอง 214 และมีน้องๆโชคดีที่มีคะแนนในตัวสำรองเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง 147 คน ภาค 7 รับ 430 อัตรา ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 860 ไม่ผ่านภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 28 ประกาศสำรองไว้ 122 และมีน้องที่โชคดีที่ได้คะแนนตัวสำรองเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง 112 คน ภาค 8 รับ 240 อัตรา ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 432 ไม่ผ่านภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 112 ประกาศรายชื่อผู้สำรอง 80 อัตรา และมีน้องๆที่มีคะแนนในลำดับสำรองเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง 46 คน ภาค 9 รับ 390 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 780 ไม่ผ่านภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 104 อัตรา หรือว่า 104 คนนะครับ ประกาศสำรองไว้ 57และมีน้องๆที่โชคดีนะครับที่มีคะแนนตัวสำรองเลื่อนขึ้นไปเป็นตัวจริง149นะครับ สำหรับนสต.1รับ729ประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 1,320 มีผู้ไม่ผ่าน ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 407 ประกาศรายชื่อผู้สำรองไว้ 184นสต. 2รับ600อัตราประกาศรายชื่อผู้ผ่านข้อเขียน 1,080 และ ไม่ผ่านความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 260 ประกาศรายชื่อสำรองไว้ 220 นะครับ นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับการสอบนายสิบตำรวจ รุ่นที่ 2/2564 ที่ประกาศเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับ ที่นำมานี้เพื่อให้น้องๆลูกๆนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจในการสอบ ในครั้งต่อไป รวมทั้งการเตรียมตัว ในการสอบครั้งต่อไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้นำท่านมารับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการสอบนายสิบตำรวจ ของภาค 1 ถึง 9 รวมทั้งนครบาลและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนจากลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ